วงจรนี้เราสามารถใช้สูตรของวงจรแบ่งแรงดันมาใช้คำนวณได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าสวิตช์มันอยู่ที่ตำแหน่งที่3นะตามรูปนี้ นะกระแสเนี่ยมันก็ไหลมาจากแหล่งจ่ายขั้วบวกเนี่ยผ่านสวิตช์นะครับแล้วก็ผ่านมาที่จุด 3 แล้วก็ผ่านมาที่จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านหลอดไฟนะครับโดยกระแสมันไม่ไหลไปที่ R2 แล้วก็ R1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัด R1 กับ R2 ออกไปก็เหลือแค่ R3 อนุกรมกับ L1 นะ L1 เนี่ยมันเป็นหลอดไฟซึ่งมีความต้านทานอยู่ 75 โอห์มก็เหมือนว่า มันมี ความต้านทาน 2 ตัวมาต่ออนุกรมกันนะครับ ถ้าเราต้องการทราบแรงดันตกคร่อม R3 เนี่ยนะครับเราก็เอา แรงดัน 12 โวลต์เนี่ยนะสูตรก็คือเอา 12 โวลต์ก็คือเป็น VS ใช่ไหมฮะคูณกับ R3 ก็คือ 75 โอห์มนะแล้วก็หารด้วย นะ R3 บวกกับ 75 ก็คือ 75 บวก 75 นะฮะเพราะนั้นเราก็จะได้แรงดันตกคร่อม VR3 ถ้าสวิตช์บิดมาที่ 2 นะครับตำแหน่งที่2เนี่ยเพราะนั้นเนี่ย R1 กับ R3 เนี่ยมันก็ถูกตัดออกไปนะครับไม่มีกระแสไหล เพราะนั้นถ้าเราต้องการทราบแรงดันสมมุติว่าแรงดันตกคร่อม L1 เราก็เอา 12 โวลต์เนี่ยนะ VS 12 โวลต์คูณ L1 ก็คือความต้านทานมัน 75 นะครับก็เอา 12 คูณ 75 แล้วก็หารด้วย เมื่อกี้เราบิดมาที่ตำแหน่ง 2 ก็หารด้วย 50 บวก 75 อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติเราบิดมาที่ ตำแหน่งที่ 1 นะครับ เราจะหาแรงดันตกคร่อม VR1 เนี่ยเราก็เอา 12 โวลต์นะครับ คูณด้วยก็คือ 12 เป็น VS นะครับคูณด้วย 25 ก็คือ R1 นะหารด้วย 25 บวก 75 75 นี้ก็คือ75 โอห์มของหลอดไฟ L1 นะครับ ถ้าเราต้องการทราบ VR2 นะครับก็คือแรงดันตกคร่อม ตัว 75 โอห์มนะครับในที่นี้ นะ อาจจะเขียนไม่ตรงนะก็คือ V ของ L1 นะครับเป็นหลอดไฟแลมป์นะครับ ก็คือความต้านทานมัน 75 คูณด้วย 12 เพราะนั้นเนี่ยแรงดันตกคร่อม หลอดไฟตรงนี้นะเมื่อบิดสวิตช์มาที่ตำแหน่งที่1เนี่ยก็คือ 9 โวลต์นะครับส่วนแรงดันตกคร่อม R1 ก็คือ 3 โวลต์นะครับ